เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ หลายท่านเข้ามาทักมาทายมาพูดคุยกันนะครับบางคนก็มาเสนอขายเหรียญบ้างบางคนก็ส่งเหรียญมาให้ช่วยประเมินราคาบ้าง ก็ ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับส่งมาแล้วเนี่ยพูดคุยกันแล้วเนี่ย คลิปนี้ อี พี นี้ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครมีแบบที่ครูโด่งบอกนะครับ ครูโด่งก็ยินดีรับซื้อ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญสิบบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นพระเศียรใหญ่ เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับไหม แล้วก็เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ครับผมเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีอยู่สองแบบนะครับแบบพระเศียรใหญ่แล้วก็อันนี้พระเศียรเล็ก เห็นไหมครับพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่ ปีห้าหนึ่งเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับนี่ปีห้าหนึ่งเช่นเดียวกัน อันนี้ปีห้าหนึ่งแบบพระเศียรเล็กนะครับเหรียญหนาแล้วก็ ห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่แบบบางเห็นไหมครับนี่ ทีนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวครูโดมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้ามาพูดมาคุยกันเลยนะ เหรียญ พระเศียรใหญ่ ครูโด่งตามหาเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่แต่ขอให้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ปีห้าหนึ่งเนี่ย มีทั้งพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ ปีห้าหนึ่งที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้อันนี้เป็นไส้แตกนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีพศที่หายากเช่นเดียวกันเนี่ย ปีห้าหนึ่งไส้แตกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเห็นไหมครับนี่ ทีนี้ด้วยการที่ปีห้าหนึ่งเนี่ยผลิตออกมามีสองแบบ แบบหนาแล้วก็แบบบาง แบบหนาพระเศียรเล็กเนี่ยครูโด่งมีแล้วครูโด่งอยากได้พระเศียร ใหญ่ที่เป็นไส้แตก ใครมีเหรียญฟังให้ดีนะครับใครมีเหรียญสิบบาท พระเศียร ใหญ่ หรือเหรียญบางที่เป็นไส้แตก ทักทายครูโด่งมาทีนะครับครูโด่งอยากเก็บมาเป็นคู่ ครูโด่งอยากเก็บมาเป็นคู่นะครับเนี่ย เนี่ยลองดูให้ดีนะครับครูโด่งนำมาให้ชมนะปีห้าหนึ่งไส้แตกแต่ของครูโด่งมีพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นเหรียญหนาแต่ว่าถ้าเกิดใครมีพระเศียรใหญ่ ที่เป็นไส้แตกทักทายครูโด่งมาทีนะครับ คลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เนาะ ใครมีทักทายดีนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.